ในส่วนของหน้าผากสวย จมูกสวยค่ะ ไม่ยาวเกินไป ตากลมสวยค่ะ
อ้วนมาก จับยาก
ใช่บอกแล้วว่าตรงสะโพกอะจับยากมาก น้องบิลลี่จะมีโอกาสในการเก็บโบ
น้องแมวหมายเลขหนึ่งร้อยแปดสิบอยู่ยกมือหน่อยนะครับเลขคลิปนะครับ
เนี่ยสองครั้งถ้าพรุ่งนี้นะคะน้องได้สองโบเลยอะน้องจะขึ้นแชมป์ได้นะคะถึงแล้วนะคะ
น้องแมวหมายร้อยแปดสิบนะครับน้องแมว
วันนี้พาน้องบิลลี่มาประกวดอีกแล้วนะคะ สถานที่วันนี้คือเซ็นทรัลพระรามสองนะคะ ไกลบ้านเหมือนเดิม เอาน้องฉี่เหรอ บิลลี่ฉี่แล้วน้องเปียกเยอะปะได้กลิ่นเหรอ
ไม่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 
ฉี่ปะ
ไม่ไม่
นี่ก็ว่าบิลลี่ไม่ได้ฉี่นะ วันนี้พามาคนเดียวนะคะ ของเยอะกว่ารอบที่แล้วมากๆ แล้วก็เอาพวกขนมอะไรมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันอยู่ตรงฮอนะ ถึงแล้วนะคะ แอร์เย็นฉ่ำมาก โห คนมากันไวจริงๆ เดี๋ยวเราต้องลงทะเบียนนะคะ เดี๋ยวไปหาที่นั่งก่อนแล้วค่อยมาลงทะเบียนนะคะ ถึงแล้วนะคะ <laughs> จะบอกว่าสถานที่อ่ะทุกคนคือมันดีตรงที่คนที่เดินห้างอะค่ะ ไม่ต้องเหมือนมาเดินเพ่นพ่านกับงานประกวดอะไรเงี้ย มันก็จะ safe กับแมวเรามากกว่าด้วยนะคะ จะบอกว่านอกจากบูธของน้องแมวเนี่ยก็มีสินค้าอะไรมาลงเต็มไปหมดเลย อันนี้อะไรอะมีตู้แมวด้วยสวยมาก แล้วก็มีพวกเครื่องกรองน้ำอะไรมาด้วย เดี๋ยวเตรียมเต็นท์แป๊บหนึ่งค่ะ จะบอกว่าเต็นท์นี้นะคะ จะทิ้งอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าบัมเบิลมาฉี่บ่อยมาก จนกลิ่นเอาจะไม่ออกอยู่แล้วนะคะ อุปกรณ์วันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมาก มีเต็นท์เหมือนเดิมใช่ไหม แล้วก็กระบะทรายชามอาหาร แล้วก็ทรายค่ะ โอเค ตอนนี้บิลลี่ได้ป้ายแล้วนะคะ วันนี้มีแมวแบบสามร้อยกว่าตัวเลยนะ ซึ่งเยอะกว่าครั้งที่แล้วทุกคน แล้วรอบนี้บิลลี่ได้เบอร์สองสามเจ็ดนะคะ วันนี้มาประกวดกับสมาคม อะไรวะ เอ อาร์ ซี นะคะ ได้อันนี้ด้วยเธอ ชูชูฟรีหนึ่งอันปะ ได้โปรตีน booster ฟรีหนึ่งแพ็คนะคะ เดี๋ยวไปเอากันของฟรีจุกๆ วันนี้เจอเพื่อนเยอะมากทุกคนจากครั้งที่แล้วนะคะ เรามาแบบไม่ได้รู้จักใครนะ วันนี้เรานัดเพื่อนมาเจอกันเต็มเลย แล้ววันนี้นะคะ มีเพื่อนคนหนึ่งเขาทำเหมือนแบบ product เกี่ยวกับแมวที่ใช้อะคริลิกเป็นหลักเนาะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ เพื่อนยังไม่ได้ทำตัวที่รองชามมานะ ปกติตอนนี้เขาทำตัวแขวน ตัวแขวนไม้ตกแมวนะคะวิลล่าเฮาส์นะ ตอนนี้ขายถ้าจะไม่ผิดขายอยู่ที่ LINE Shopping นะคะ ไปซื้อตามกันได้ที่ขายที่ที่แขวนไม้ตกแมวเขาน่ารักมาก อันนี้เขาทำมาให้บิลลี่ด้วยเป็น custom made ใดๆนะคะ ถือว่าวันนี้ได้รางวัลการประกวดไปแล้วหนึ่งฟอกกี้ทุกคนรู้จักฟอกกี้เปล่า ต้องเคยได้ยินมั้งแหละถ้าเล่น TikTok นะคะ
นะฮะ อย่าสวบนะ
เหมือนบับบ้าเลยอ่ะ ออกไปไหนก็นิ่ง แล้วก็รอขู่อย่างเดียว น้องเป็นสี เอ วาย สิบเอ็ด นะคะ แต่คนละสีกับบับบ้านะ จะคล้ายๆกันนิดนึง แต่ว่าน้องหน้าใหญ่มาก กี่เดือนแล้วนะแม่
สิบเดือนค่ะ วันนี้พอดี วันนี้วันวันสิบเดือนพอดี
เด็กกว่าบับบ้าอีกแต่ว่าหน้าคือเลยแล้วโผล่หัวมาแล้วจ้า วันนี้บิลลี่มาคนเดียวแล้วตื่นตื่นนิดนึงเนาะ อาจจะต้องเอาบ๊อบบี้มาเป็นเพื่อนพรุ่งนี้นะคะ
ไฟดังในไทย
ไม่ได้ยังมารีมารี
เอาเหรอ
สวัสดีค่ะน้องมาลิน วันนี้เพื่อนเยอะมาก ตอนนี้เวลาจะเก้าโมงแล้วนะคะ ถ้าตามตารางเขาบอกว่าจะเริ่มเวลาเก้าโมงสิบห้านะ
วันนี้หงุดหงิดเป็นพิเศษ
ใช่ วันนี้น้องหงุดหงิดมาก โตแล้วก็เงี้ยนะคะ จะเริ่มมีความคิดอะไรเป็นของตัวเอง เมื่อวานไปร้าน grooming ก็จะวิ่งออกจากร้าน เออ ทุกคนรู้จักหวีนี้ยัง ตัวนี้นะคะ จะบอกว่าเอามาเยอะมาก จริงๆสามตัวนี้มีความแตกต่างกันอยู่นะ แต่ว่าถ้าบ้านเนี้ยช่วงนี้จะชอบใช้ตัวนี้ค่ะศูนย์หนึ่งสามนะคะ ซี่มันจะแบ่งสั้นแบ่งยาวนะคะ มันจะเหมาะกับน้องแมวขนสั้น
มันดึงขนตายดีมาก
ใช่ นี่ดูดิ อันนี้ไม่ได้ออกแรงเลยนะ จริงๆอ่ะมันไม่ต้องหวีแรง เพราะว่าบางคนอ่ะเหมือนแบบซื้อไปใช้ตามใช่ไหมแล้วบอกว่าแมวเดินหนีแมวดูเจ็บอะไรเงี้ย ความเป็นจริงแล้วอ่ะค่อยๆหวีได้ เห็นไหม จริงๆบิลลี่อ่ะเป็นแมวที่ขนค่อนข้างหนาใช่ปะก็ต้องค่อยๆเกลี่ย ดู ดู
แต่หาซื้อยากมากนะ
หาซื้อยากค่ะ
เราเหมาหมดอเมริกาแล้ว
ตอนนี้ของหมดประเทศอเมริกาไปแล้วเรียบร้อย น้องดูตัวใหญ่ขึ้นกว่าครั้งที่แล้วไหม
น้ำหนักขึ้นมาประมาณจากครั้งที่แล้วเกือบโลแล้วนะ
คือครั้งที่แล้วอ่ะ ถ้าเพื่อนๆจำได้น้องมาตอนสี่เดือน ซึ่งตอนนั้นอ่ะน้องยังอยู่ในเวทีของ kitten อยู่ แต่ว่าตอนนี้นางหกเดือนแล้วก็อยู่ใน junior มาดูกันว่า
จูเนียร์
junior คือจะตัวเล็กหรือตัวใหญ่กว่าเพื่อนนะคะ ตอนนี้กำลังกล่าวเปิดงานอยู่นะคะ วันนี้มีกรรมการถึงเจ็ดคนด้วยซ้ำมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ เพราะว่าวันนี้แมวเยอะมากจริงๆ มีประเทศรัสเซีย เบลเยียม อิตาลีหนึ่งนะคะ ดีจ้า ดีจ้า <laughs> อะไรวะพอถ่ายจริงๆเขิน เมื่อกี้เดินทั่วโต๊ะไปหมดเลย ฮัลโหล น้องวัดกาวัดใจ
ต้องมาสัมภาษณ์งาน
อ๋อเหรอ
ใช่ก็
ขอเรซูเม่หน่อย เธอเต้นได้หรือเปล่า เธอจะมาอยู่ช่องเนี้ยวัดกาเล่นไหม วัดกาเล่นไหม <laughs> ดูหน้าน้อง อันนี้เป็นน้องแมวจากฟาร์มเดียวกับบัมเบิลบีนะคะ อันนี้เป็นพี่น้องของบับบ้านะ น้องซูชิ ซูชิ อันนี้เป็นมาจากบ้านเดียวกันกับน้องบวยนะคะ น้องมาบวย น้องมาประกวดครั้งแรก วันนี้เจอญาติพี่น้องเต็มไปหมดเลย ตอนนี้กำลังรอเรียกเลขอยู่นะคะ Novice Class จบไปแล้ว จะ สิบเอ็ดโมงแล้วนะคะ แต่ว่าที่เนี่ยพวก Facility อะไรดีกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ห้องน้ำใกล้ แอร์เย็นฉ่ำ วันนี้บิลลี่ดูเหงาๆยังไงก็ไม่รู้นะ ดูเครียดเหงาเหงาร อนานเวอร์ รอนานมากเลยค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ รบกวนรีบให้ให้บิลลี่หน่อยนะคะ ฟอกกี้ได้โบอีกแล้ว
ปักกี้ได้โบปักกี้ดูหน้าสิ
ดีใจไหมลูกเออ
เอ้ยดีใจใจดูโบหน่อยปักกี้มานี่มา
เออดีใจ โบสวยนะที่เนี่ย feel วาเลนไทน์
ให้วาเลนไทน์
<laughs> เดี๋ยวเรามารอลุ้นของน้องบิลลี่นะคะ
ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ยน่ารักจังเลยลูก
ชื่อน้องจูค่ะ
น้องจู หนูอมอะไรไว้ลูก
คนนี้น้องลาเต้ค่ะ
น้องลาเต้สายประกวดถูกต้องไหม
เพิ่งครั้งที่สอง
หรือว่าครั้งที่สองอ๋อ โอ้สีสวยมาก อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ขวบครึ่ง
อ๋ เจอแรคดอลอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ มองแทบไม่เห็นลูกตาน้องเลยอะ
ปังโอ้ตัวใหญ่กว่าบ้าเยอะเลย
บราวนี่ไซส์น้องก็คือตามที่คาดหวังเอาไว้ บราวนี่เดี๋ยวนี้ตาแป๋วขึ้นเยอะเลยนะลูกนะ เป็นยังไงบ้างลูก กรรมการเรียกแล้วนะคะ ไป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 ปูนปูน เออมีคนเอ็นดูน้อง <laughs> กำลังรอกรรมการอยู่นะคะ มาหาคุณพี่กรรมการแล้วนะคะ เหมือนได้ยินคร่าวๆว่ากรรมการบอกว่าน้องยังเด็กไปนิดนึงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ
The color right here, she say, uh, maybe need more light.
Light
But she's very young,
Yeah
so in the future maybe change.
Yeah กรรมการกำลังเขียนคอมเมนต์อยู่นะคะ ต่อไปถึง step ของสิ่งที่เรียกว่า
น้องแมวหมายเลขสอง สองร้อยสิบเก้าสองร้อยหกสิบเอ็ดนะคะเชิญน้องแมวที่แท่นเวทีฝั่ง
ring <laughs> อย่างที่เคยอธิบายไปการริงก็คือเหมือนแบบเลือกสิบตัว เดี๋ยวจะขึ้นไปแล้วนะคะ
อ้วนมากจับยากมาก
ใช่บอกแล้วว่าตรงสะโพกอะจับยากมากกำลังจะริงแล้วนะคะเพื่อนๆ รู้สึกยังไงคะ
สองร้อยเจ็ดสิบสอง สองร้อย
อยาก
รู้สึก
เจ็ดสิบสามสามร้อยสิบเอ็ดนะคะ
อยากเสร็จไวๆอ้วน จับยากมาก
ที่
อ่าเขาเรียกแล้วเนาะ
สิบเก้านะคะ
กรรมการเขาก็จะดู
อีกรอบหนึ่งนะคะ
เรียกได้ว่าดูทุกอย่างเลยแหละน้องค่อนข้างกลัวนะคะ
สี่สิบสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดร้อยเก้าสิบ
เรียกได้ว่านี่เป็นครั้งแรกของบิลลี่เลยก็ได้นะคะ ที่ขึ้นขึ้นริงแบบนี้ เพราะว่าเวทีที่แล้วอ่ะเขาไม่ได้ขึ้นแบบนี้นะคะ <laughs> นึกว่าจะวิ่งหนีขึ้นเวทีเอ้ลงเวทีซะละ แล้วคือวางรถเข็นไว้ตรงนี้ ปังไม่ไหวเป็นที่จอด วี ไอ พี เวอร์คือเมื่อกี้อุ้มบิลลี่อ่ะเห็นแต่ตูดไม่เห็นขา อุ้มยังไงวะ มันอ้วนอ่ะ ตอนนี้นะคะทางสมาคมกำลังประกาศผล สิบ อันดับสุดท้ายนะคะ ที่เมื่อกี้บิลลี่เพิ่งขึ้นไปในริงเมื่อกี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วน้องบิลลี่ไม่ติดนะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังค่อยๆประกาศผลว่าเอออันดับที่ สิบ เก้า แปด เจ็ด ได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะสามตัวสุดท้ายมาแล้วนะคะทุกคน
เลขหนึ่งร้อยสี่ค่ะ สองคือหมายเลขสามสิบแปดค่ะและน้องแมวที่ได้อันดับที่หนึ่งคือหมายเลขยี่สิบแปดนะคะ
เย้ น้องคนนี้ได้ที่หนึ่งนะคะ ยินดีด้วยนะคะกับน้องน่ารักมาก เดี๋ยวเรามา recap สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้นะคะ น้องได้มาหนึ่งโบนะคะ ซึ่งวันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาใหม่อีกรอบ เพราะว่าวันนี้เนี่ยน้องไม่ได้ติดริงเหมือนเดิม ประกวดครั้งที่แล้วน้องก็ไม่ได้ติดริง รอบนี้น้องก็ยังไม่ได้ติดริงนะคะ แต่ว่าวันพรุ่งนี้ยังมีโอกาสอีกหนึ่งรอบนะคะ ซึ่งวันพรุ่งนี้น้องบิลลี่จะมีโอกาสในการเก็บโบเนี่ยสองครั้ง ถ้าพรุ่งนี้นะคะน้องได้สองโบเลยอะน้องจะขึ้นแชมป์ได้นะคะ เธอว่ามันจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆไหม
เกิดขึ้นได้แต่ไม่ง่าย
เดี๋ยวขอ recap เรื่องที่กรรมการพูดถึงน้อง ตอนที่ไปตรง table judging กันก่อนดีกว่านะคะสำหรับน้องบิลลี่เนี่ยโดนพูดถึงเรื่องเดิมเหมือนเรื่องครั้งที่แล้วเลยคือเรื่องสีขนนะคะ กรรมการรอบนี้บอกว่าสีมันค่อนข้างสว่างค่อนข้าง light ไปนิดนึง ซึ่งกรรมการก็บอกว่าพอเข้าใจได้เพราะว่าน้องอะค่ะยังเด็กมากๆ แต่ว่าขนอะดีมากเขาชูสองนิ้วอย่างนี้นะคะว่าขนดีมาก แต่ว่านั่นแหละต้องคงจะต้องรอน้องอะโตกว่านี้ก่อนนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้โดนเปลี่ยนรหัสสีนะ ยังเป็นสี เอ็น วาย สิบเอ็ด เหมือนเดิมนะ ครั้งที่แล้วน้องสี เอ็น วาย ยี่สิบสี่ แล้วโดนเปลี่ยนเป็น สิบเอ็ด รอบนี้ไม่โดนเปลี่ยนนะคะ เย้ ตอนนี้เวลาทุ่มหนึ่งนะคะ ยังไม่ได้กลับบ้านเพราะว่าน้องบิลลี่อย่างที่บอกว่าได้น้องบิสนะคะ เขากำลังจะเริ่มแล้วนะ เขาเริ่มเรียกพวก Scottish กับ Highland Fold อะไรอย่างนี้ไปก่อนเนาะบิลลี่สู้ๆบิลลี่สู้ๆบิลลี่สู้ๆเมื่อกี้นะคะเขาประกาศว่า <laughs> เขาประกาศว่า stage presence เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากบนเวทีนะคะ ก็เลยทำการ
ปัง
อะไร
เป็นมัน
ต่อมเหรอปล่อยต่อม
ฉันตูดได้
ร้ายกาจนะลูก บิลลี่มาฝึกอีกรอบค่ะ ฮึบ ต้องทำไงก็ได้ให้น้องอ่ะสบายสบายตัวที่สุดปะแย่แน่เลย แย่แน่เลย บิลลี่ไม่ให้ความร่วมมือเลย อืม ให้เขาลองไหม
จะทำได้นี่ เดี๋ยวมันก็กลัว
ตอนนี้นะคะกำลังนั่งเครียดกัน ยิ่งเขาสอนยิ่งแต่ไม่เป็นนะคะทุกคนมาดูกันว่าหน้าเวทีบิลลี่จะดิ้นไหม ไปแล้วนะคะ
All the cat is British short hair.
อีพ่อเครียดมากกลัวน้องดิ้น Junior Kitten วันนี้มีหกคนนะคะที่เป็น female นะ เหมือนบิลลี่จะดิ้นไหมไม่แน่ใจ
And the winner of female junior short hair category goes to cat number one hundred thirty-five.
<laughs> มีแต่ตัว ใหญ่ๆกันทั้งนั้นเลย ใครเอ่ย เย้ ดีใจด้วยนะคะ วันนี้พกมาสองตัวนะคะ พกขนมที่มันเคี้ยวแล้วกรุบกรอบ
บูไวเดนเนี่ย
ของ Wilderness <laughs> กับขนมแมวเลียผ่อนคลายนะคะ
ให้เด็ก กินไหมวินนี่ ปัง
ไม่กิน ลองให้ขนมเลียดู หลายคนน่าจะถามนะคะ หรือว่างงว่าอะไรคือขนมแมวเลียผ่อนคลายผ่อนคลาย คือตัวนี้ค่ะเป็นชายของ
ไลฟ์เม
LifeMate คือตัวนี้เขาใส่ L-tryptophan มานะคะทำให้เวลาน้องแมวกินเนี่ยเขาจะผ่อนคลายแล้วก็เหมาะกับน้องแมวเนี่ยที่เครียดง่ายนะคะ ใครที่พาน้องแมวออกจากบ้านบ่อยๆ เหมือนบิลลี่เนี่ยลองป้อนตัวนี้ดูนะคะ ยังกลัวๆอยู่แต่ว่าป้อนตัวนี้ช่วยได้จริงๆนะทุกคน เมื่อวานก่อนขึ้นไปบนเวทีตอนไปเจอกรรมการก็ให้ตัวนี้เหมือนกัน จริง ๆ ตัวนี้หลายคนอ่ะส่งมาถามใน Line Open Chat ของ Henry บ่อยมากว่ามันดีไหม คือหลายคนก็ยังไม่ได้รู้จักไงขนมแมวเลียตัวเนี้ยคนที่เลี้ยงแมวอ่ะบางส่วนอ่ะจะค่อนข้าง concern แล้วก็สกรีนกันเยอะมากเวลาจะซื้อขนมแมวเลียแต่ละอัน เป็นเพราะว่าบางทีเนี่ยจะกลัวเรื่องเค็มหรือพวกเรื่องการส่งผลเสียระยะยาวนะคะ ซึ่งเห็นเข้าใจมากๆ เพราะว่าขนมแมวเลียบางแบรนด์เนี่ยค่อนข้างเน้นในการเติมแต่งสีกลิ่นมากเกินไป จนมีการที่แบบเติมเกลือกันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยให้เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้เป็นขนมแมวเลียแบรนด์ไทยที่เฮนอะแนะนำคนอื่นบ่อยมากแล้วก็มั่นใจเลยว่าอ่ะลองดูมันดีจริงๆอยากให้ทุกคนได้ลองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งส่วนผสมของเขาอะค่ะมันดีมากนะคะเพราะว่าส่วนผสมอันดับแรกของเขาอะเป็นเนื้อสัตว์ไม่ว่าจะเป็นเนื้อปลาทูน่าเนื้อไก่เนื้อปลาแซลมอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วคำถามยอดฮิตก็คือว่ามันเติมเกลือไหมคำตอบก็คือไม่เติมเกลือนะคะแล้วแคลอรี่มันก็ต่ำด้วย
กินยังไงก็ไม่อ้วนพี่ยอมเบิ้ลกินทุกวัน
<laughs> พี่บัมเบิลกินทุกวัน คือถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะซองละ หนึ่งจุดหก แคลมั้งคะ น่าจะต่ำที่สุดในตลาดแล้วมั้งนะ ซึ่งถ้าเราเนี่ยควบคุมปริมาณอาหารที่เพียงพอต่อวันเนี่ยค่ะ ยังไงน้องแมวกินก็ไม่อ้วนแน่นอนนะคะ จริงๆมันมีสามสูตรมั้ง แต่ว่าลองไปหาข้อมูลกันเอาเองนะคะ มันไม่ได้หาซื้อยากด้วยค่ะ pet shop ก็มี Shopee Lazada มีด้วยนะคะ
นะ
LINE Official ก็มีเหมือนกัน กลัวแต่ก็อยากกิน
แซ่บเวอร์
เพิ่งมาถึงไง
มาถึงไม่ถึงห้านาที
นางก็จะตื่นตื่นหน่อย วันนี้วันประกวดวันที่สองนะคะ เมื่อวานได้หนึ่ง Sir แล้วก็หนึ่ง
หนึ่งนอมบิท
Novice นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าบรรยากาศวันนี้จะเป็นยังไง แต่วันนี้เรามาค่อนข้างเช้าเลยแซ่บอร่อยไหมลูก พอยังลูก แล้วเนื้อน่ะ มันไม่หนืดด้วยเว้ยขนมแมวเลียตัวเนี้ย มันจะไม่เหลวเกินไปด้วยทำให้แมวกินง่ายมากๆ ปกติพ่อนางอ่ะบัมเบิลน่ะกินขนมแมวเลียยากมากทุกคน แต่ว่ากินเนี้ยไม่เคยหกแล้วก็กินหมดตลอดเลยนะ เพราะว่ามันไม่เหนียวมันไม่หนืดอะค่ะ มันกินง่าย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้พันธุ์อะไรคะ
นี่น้องไซบีเรียนครับ
ไซบีเรียน
ไซบีเรียนมันมีสองค่ายนะ มันจะมีไซบีเรียน forest แบบเป็นสีสี
อ่า
กับไซบีเรียนแบบตัวสุดหล่อเมื่อวานที่แบบ
อ๋อมีมาได้เบอร์ด้วยค่ะ ตัวผู้ตัวเมียคะ
ตัวนี้ตัวเมียครับ
ตัวเมียกำลังสางขน
โอ้ยไงลูกไหนทักทักทายสิ
<laughs> หน้าตายังเด็กน้อยอยู่เลยอ่ะ <laughs>
ใช่ตัวนี้ยังไม่ยังไม่เต็มเดือนดีเลย
มาโล
เปื้อนตุ่นเลยฮัลโหล
ดูเขา transport ตัวเอง <laughs> ได้เจอตัวจริงแล้วโว้ย
ตื่นไหม
มาโล กระเป๋าน่ารักมาก อันนี้เป็นกระเป๋าแมวโดยเฉพาะเลยปะ
ใช่ค่ะมันเป็นถุงแมวมันจิงโจ้เลยอ่ะนี่ใส่มาโลขนาดห้าโลได้
อุ้ยร้อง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 โอ้โหดูตัวสิพ่อพันธุ์ในอนาคตของเราใช่หรือไม่
เป็นได้หรือเปล่า
เขาจับได้ไหมเขาจับได้ไหมเขาจับได้ไหม
คนนี้ไม่ดุ
อะไรไหมคะเอาเต้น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  เออดู step เดี๋ยวเขาสู้พี่โบได้เนี่ยเอาสิเอาสิ อธิบายสถานการณ์วันนี้ให้หน่อยค่ะ ก็คือพูดง่ายๆคือบิลลี่อ่ะจะไปหากรรมการสองครั้งบนโต๊ะด้วยกัน
ใช่
ถ้าเกิดว่าบิลลี่ได้โบทั้งสองเลยอ่ะน้องก็จะได้ขึ้นแชมป์แต่ถ้าไม่ได้ก็ก็ต้องไปประกวดงานหน้าอีก <laughs> ถ้าบิลลี่ได้ขึ้นแชมป์เธอจะไปทำอะไรนะ
กิน เอ็ม เค เจ็ดวัน
กิน เอ็ม เค เจ็ดวันเนี่ยคือสิ่งที่ไม่อยากทำเลย ลองลอง
อันนี้เป็นเทพแมวเลียอยู่แล้วครับ
<laughs> ให้วอดก้าลองกินด้วย อร่อยไหมลูก
มีให้ทันพอ
อร่อยวันนี้หน้าตาเขาสะอาดสะอ้าน คงจะชอบ อร่อยไหมลูก
ถูกใจแล้วครับอย่างงี้กินไม่หยุด
<laughs> นี่เป็นไงล่ะ
กินทุกคน
อร่อยไหมลูก
มาแล้วบอกว่ามีอาฟิตเฟนด้วย
อืม
ฟินจังเลยนะ
ไม่ต้อง tie-in เยอะให้มันกิน <laughs> อร่อย
แต่ให้ให้อะไรก็กินคนนี้
ในส่วนของรูปร่างเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรขาน้องก็ structure ของน้องดีค่ะ หน้าเนี่ยกลมสวย แต่เดี๋ยวเขาจะพัฒนาให้กลมใหญ่มีเหนียงมากกว่านี้ได้อีก แต่ว่าถ้าเกิดโครงสร้างดีเนี่ยเขาก็ไม่มีปัญหาเขาก็จะพัฒนาไปตามวัยของเขานะคะ ในส่วนของหน้าผากสวยจมูกสวยค่ะ
ค่ะ
ไม่ยาวเกินไปตากลมสวยค่ะ ในส่วนของคางที่ตอนนี้เขาก็ยังไม่เต็มเดี๋ยวคางเขาจะต้องหนาขึ้นกว่านี้อีกหน่อย
ค่ะ
ตอนนี้ก็
นึงค่ะ
อืม
หกเดือนน่าจะปีหนึ่งแล้ว
ใช่ใช่เวลาอีกเยอะแยะเลยค่ะเพราะว่า
ค่ะ
British เนี่ยเขาเขามีเวลาโตได้อีกเยอะเขาโต
ใช่
แล้วก็มีในส่วนขนนะคะที่เขาจะยาวไปหน่อย
ใช่
แล้วก็นุ่มไปหน่อย ในส่วนของความยาวเนี่ยเราปรับอะไรไม่ได้แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าในความนุ่มเนี่ยเราปรับในเรื่องของการ grooming ได้อะค่ะเวลาเรามาประกวดก็คือ
ค่ะ
ไม่ต้อง groom บำรุงให้เขาขนนุ่มจนเกินไปควรมีความหยาบนิดนึงแล้วก็ในส่วนของสีอะค่ะ
อืม
มันจะต้องเป็นสีที่ warm กว่านี้คือเห็นสีในส่วนของสีทองเนี่ยมากกว่านี้ค่ะเขาเป็นอ่าสิบเอ็ดก็จริงแต่ว่ามันจะมีลายจุดๆคือลายไม่สม่ำเสมออะค่ะจริงๆสิบเอ็ดบางคนจะดูเรียบเนียนกว่านี้
ใช่ ใช่ ค่ะ
แต่ว่าเขาก็อายุน้อยเดี๋ยวลายเขาก็ยังเปลี่ยนได้อีกค่ะ
ใช่ ค่ะ
มีอย่างเดียวคือขน
คือเรื่องขน โดนเรื่องขนทุกคน <laughs> วันนี้ลืมเอาชามมานะคะ มาซื้อซะหน่อย เพราะว่ามี pet shop ย่อมๆหน้างานด้วย เมื่อเช้าเล็งอันนี้ไปแล้ว แต่อันนี้เขาอันนี้เอามาทำไม อ๋อพันชามเหรอ อ๋อ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ สรุปเอาสีฟ้ากระเป๋าใบเนี้ย มันใหญ่ดีนะ แต่เสียอย่างเดียวคือข้างหน้ามันเป็นสีใสไป ถ้ามันเป็นสีชาแบบนี้ได้ค่ะ จะดีมาก เพราะมันทำให้แมวอะสงบ แต่ว่า pet clip ตัวนี้จะเล็กไปนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ชอบเห็นรีวิวในโซเชียลมีเดียบ่อยๆอะมันคือที่แบบ feel เหมือนน้องแมวเป็นเป็นสิวตรงคางอะแล้วเขาใช้อันเนี้ยเช็ดกัน จริง ๆ แล้วอะใช้พวกไมโครซินเช็ดอะก็ดีขึ้นแล้วนะ แต่ว่าตัวนี้ยังไม่เคยลองนะคะ
สำหรับแมวที่ได้ long bib นะคะเสนอชื่อเข้าชิง final ในช่วงเย็นนะคะ
ขอเชิญน้องแมวหมายเลขหนึ่งร้อยสี่ร้อยสี่สิบแปดและหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเตรียมตัวขึ้นโต๊ะกรรมการ
เขาว่าไงบ้างคือไม่ตีกันไม่ไหวอะ
เขาบอกว่าสวยมาก
หุ่นดีมาก
กระดูกกระดูกกระดูก develop ดีมาก
ใครยังไม่ได้สติกเกอร์นะคะหยิบได้เลยนะคะสำหรับน้องแมวที่ได้ลองบิดนะคะ
กระดูก develop ดีฮันแน่ ดูยันกระดูก
หูหูสวย
<laughs>
ตาสวย หน้าสวย หัวนี่เป็นใบใบ
ได้อะไรมาเป็นใบคอมเมนต์ของเมื่อวานที่กรรมการเขากรอกตอนเจอน้องบิลลี่นะคะถามว่าแปลว่าอะไร
ใช่อัน
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่าไม่ออกอันนี้ก็เป็นคะแนน
เป็นคะแนนนะคะเวลาที่เราเก็บ
เมื่อวาน
cer ได้เนี่ย ก็จะได้แบบนี้มาค่ะเก็บเก็บ
ใช่ได้นอมบิส
มันก็จะมีประวัติในนี้หมดเลยนะคะทุกคน
ถ้าได้ครบสามใบก็จะไปส่งส่งข้อความไปหาสมาคมเพื่อขอขึ้นตำแหน่งแชมเปี้ยน
ตอนนี้เราเหลืออีกหนึ่งถูกไหม
เดี๋ยวน่าจะได้ น่าจะน่าจะไม่พลาดนะ
<laughs> มาค่ะ วันนี้เรามา recap สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้กันดีกว่านะคะตอนนี้นะคะสถานะของบิลลี่เนี่ย
ตอนนี้นะคะเรากำลังตอนเช้านะคะ table judge นะคะกรรมการทุกท่านจะเสนอ
น้องเป็น junior เนาะซึ่งตอนนี้น้องได้เปลี่ยน title เป็น junior champion แล้วค่ะ
ที่สวยและตรง standard นะคะเข้าชิงนะคะ ในช่วงเย็นของวัน้นี้นะคะต้องมาดูในช่วงเย็นช่วงนี้ไฮไลท์สำคัญของงานเวทีโชว์ของเรานะคะ
เย แต่ว่าต้องดูพวกเรื่องเอกสารนะคะหลักๆแล้วอ่ะคือเหมือนงานประกวดครั้งที่แล้วเลย คือบิลลี่ทุกอย่างโอเคหมดเลยแต่ว่ากรรมการทุกท่านนะคะคือจะ mention ถึงเรื่องสีกันทุกคนเลยก็ต้องคอยดูนะคะว่าพอน้องโตไปแล้วเนี่ยสีออกมาจะประมาณไหนนะคะ
ตอนนี้พักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมน้องแมวของท่านให้พร้อมนะคะรอที่หน้าเว
เพราะว่าตอนนี้นะคะจะเห็นว่าน้องเนี่ยขนยังไม่ได้เนียนเท่าที่ควรนะคะแต่ด้วยความที่
ขอเชิญทีมหน้าเวทีด้วยนะคะ เพราะเราจะต้องเตรียมกันเลยนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ
น้องเนี่ยอายุเพิ่งหกเดือนอยู่นะคะกรรมการทุกท่านเลยเนี่ยยังมองว่าเขายังมีโอกาสที่จะพัฒนาสีขนให้สวยขึ้นชัดขึ้นตามรหัสของเขาอยู่นะคะ
ตรงสร้อยนี้ก็ไม่ควรจะมี
อืมตรงริงตรงแขนตรงอกกรรมการบางท่านเขาจะซีเรียสว่าแบบเออไม่ควรมีสร้อยนะ
คะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ไม่ได้เริ่มเลยนะคะ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพวกโครงสร้างหน้าจมูกตาหูขาอะไรเงี้ยกรรมการทุกคนคือชอบหมดเลยนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณทุ่มครึ่งนะคะกำลังรอกิจกรรมสุดท้ายนะคะนั่นคือการนอมบิสิกแล้วน้องได้นอมบิสิกแล้วนะคะ
ไม่อยากได้เลยค่ะ
เหมือนเข้าไปเข้าร่วมเฉยๆนะคะไป ฮึบสุดท้ายแล้วลูก ฮึบ
เวทีฝั่งฝั่งทางขวามือพิธีกรได้เลยนะคะแล้วเดิน
ไปลูก กิจกรรมสุดท้ายในวัย junior
ซ้ายมือพิธีกรนะคะ
สู้ๆนะ
แล้วก็หันหน้าให้กรรมการดูก่อนนะคะอย่าเพิ่งหันหน้ากลับมา
<laughs> แต่ว่าวันนี้จำนวนน้อยกว่าเมื่อวานเนาะนี่นะคะสี่หน่อของเรา
โอเคนะคะ ตอนนี้เสมอกันนะคะหนึ่งร้อยสามสิบห้าและสองร้อยหนึ่งอยู่ต่อก่อนนะคะ
ปัง
โอเค <laughs> สองหน่อที่เหลือนะคะ ทุกคนว่าสีอะไร
หันหน้าให้กรรมการดู
ฉันว่าซ้ายมือ พวกเธอว่าอะไร
น้องแมวที่ได้ที่หนึ่งเพศเมียนะคะ ได้แก่น้องแมวหมายเลขสองร้อยหนึ่งค่ะ
โอ้ย ขนลุกเลยจ้า ดีใจด้วยนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ การประกวด สอง วันก็ผ่านไปได้ด้วยดี รู้สึกว่างานนี้ happy กว่า เป็นระบบดีนะคะ แล้วก็ห้องน้ำอะไรใกล้ๆด้วยนะคะ แล้วก็ได้เจอเพื่อนแบบเยอะมากทุกคนทำให้เวลาที่เราจะไปกินข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยมันก็สะดวกขึ้นก็
ค่าประกวดห้าพันค่าข้าวอีกหกพัน
เออจริงก็สำหรับบิลลี่นะคะสำหรับ junior เนี่ยถือว่า complete ยัง
สนุก ก็ complete แล้วนะก็ไม่ต้องมาประกวดแล้ว
เพราะว่าบิลลี่ได้ title junior champion แล้วนะคะทุกคนก็เดี๋ยวรอโบกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วกลับบ้านพักผ่อนนะคะ
เย้
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บิลลี่ บ๊ายบาย ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่